ปรับแล้วเราชนะรับ เจ็ดพัน ไม่ต้องมีสมาร์ทโฟนก็ได้ หลังจากที่รัฐบาลค่ะเขาก็มีการประกาศมาตรการหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะสำหรับการเข้าร่วมโครงการเราชนะที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นเงิน เจ็ดพัน บาทค่ะ โดยการใช้จ่ายเงินอย่างที่เราทราบกันว่ามีอยู่สองช่องทางก็คือ หนึ่ง ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและ สอง ผ่านแอปเป๋าตังนะคะที่ท่านได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ เป็นการจ่ายเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ในประเด็นนี้ล่ะค่ะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรว่าถ้าทำแบบนั้นเราก็จะไม่ชนะทุกคน ก็จะมีคนกลุ่มที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์ตรงนี้พอสมควร ท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีการไปโพสต์ Facebook เอาไว้ข้อความหนึ่ง แม้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกำลังจะเข้าถึงสิทธิ์นี้เหมือนเหมือนกันนะคะ โดยได้มีการประสานไปยังธนาคารของรัฐที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเนี่ยให้รับลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถที่จะ ไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารทั่วประเทศนี้แหละค่ะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ เพียงแค่ท่านมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้ข้างต้นก็คือ หนึ่ง เป็นคนไทยมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสอง ไม่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม สาม คือไม่เป็นข้าราชการพนักงานของรัฐ ข้าราชการการเมือง ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือว่าผู้ที่รับค่าตอบแทนนะคะของรัฐทุกประเภทไม่มีสิทธิ์ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท ไม่มีบัญชีเงินเก็บที่มีเงินเก็บรวมแล้วเกิน ห้าแสน บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีคำถามหนึ่งใช่ไหมคะที่เราคงสงสัยกันว่าแล้วทำไมต้องจ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ล่ะทำไมไม่จ่ายเป็นเงินสดเราจะได้เอาเงินสดนั้นไปซื้อของได้เลย ตรงนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่านะคะถ้าจ่ายแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะว่า ถ้าเราจ่ายเป็นเงินสดแน่นอนใช่ไหมคะเราต้องมีการหยิบจับธนบัตรซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามีการสัมผัสผ่านมือกันมากมายพอสมควรทำให้มีการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมีการโอนเงินเข้าบัญชีแล้วไปกดเป็นเงินสดออกมาจาก เอ ที เอ็ม การโอนเงินแต่ละรอบแต่ละครั้งแต่ละสัปดาห์คนเป็นล้านนะคะก็จะโอนพร้อมกันแล้วแต่ละคนก็จะเข้าไปเข้าคิวรอแออัดเพื่อที่จะกดเอาเงินสดนั้นออกมาใช้จาก เอ ที เอ็ม นี่ก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จึงต้องจัดตัดช่องทางนี้ออกไปจึงหันมาใช้ระบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์แทนผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผ่านแอปเป่าตังที่ท่านจะต้องไปลงทะเบียนนี่แหละ หรือว่าคนที่มีอยู่แล้วที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการก่อนหน้านั้น จะต้องใช้แบบนี้ และที่สำคัญเลยก็คือว่าการที่จะใช้จ่ายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เขามีการลงทะเบียนเอาไว้ก่อน แล้วก็กำลังจะลงทะเบียนเราชนะกันอยู่ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ไม่ใช่เฉพาะช่วยเหลือผู้ซื้อนะคะ ยังช่วยเหลือผู้ขายที่เป็นร้านค้ารายเล็กรายย่อยๆ ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านเรานี่แหละ ที่เข้าร่วมโครงการก่อนนั้นๆและกำลังจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเกิดรายได้ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากไปในตัวนะคะ นี่คือนัยสำคัญที่ต้องใช้จ่ายผ่าน แอปพลิเคชัน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการขยายการบริการในรอบนี้ให้ครอบคลุมไปถึงผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างนะคะ วินมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็น แท็กซี่ก็สามารถที่จะสมัครเป็น ผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะนี้ได้ ในส่วนของการรับเงินโดยการโหลดแอปเขาเรียกว่าแอปถุงเงินนะคะ เพื่อที่จะรับเงินจากแอปเป่าตังนั่นเองก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้นะคะ ซึ่งจะเปิดในช่วงปลายเดือน ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าไปลงทะเบียนเป็นผู้ใช้งานได้นะคะสำหรับร้านค้าบริการที่ไม่ใช่เป็นนิติบุคคลที่เป็นบุคคลทั่วไป สามารถลงทะเบียนได้ด้วยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าลงทะเบียนกันได้ค่ะ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะคะ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก็ลงทะเบียนกันได้ค่ะ เมื่อได้เงิน เจ็ดพัน บาทมาแล้วใช้ให้ดีใช้ให้คุ้มแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่รับชมอยู่ในขณะนี้อาจจะมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนอกจากนี้ได้ ก็สามารถที่จะฝากประเด็นคำถามหรือเรื่องราวอื่นๆที่ท่านอยากจะรู้อยากจะทราบให้มามาดูไปหาความรู้มาให้คุณก็ทิ้งข้อความเอาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หลังจากรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะติดตามช่องของเราทำให้ไม่พลาดคลิปดีๆจากมามาดู Channel กับเราค่ะ เราต้องมีการสัมผัสถูกธนบัตรใช่ไหมที่เอาไปเอาใหม่ สามไม่ใช่สอง
ทำไมเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิ ไฟก็สองตาด้วย ยิ่งง่วงเข้าไปใหญ่เลย